สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำไข่คอนโดนะคะ ไข่คอนโดง่ายๆเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีวันนี้ใช้ไข่ไก่เบอร์ 002 ฟองนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ซึ่งเราละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรา คือไข่เจียวถ้าเราใส่น้ำไปนิดหน่อยจะทำให้ไข่เรานุ่มอร่อยนะคะ จากนั้นเราก็มาต่อยไข่ใส่ลงไปในถ้วยเลย นี่นะคะ ได้ไข่แล้วนะคะ เราก็จะตีไข่ให้ขึ้นฟองนะคะ จากนั้นเราตั้งกระทะรอก่อนเลยนะคะ ตั้งกระทะรอแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำมันเราร้อนนะคะ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็มาตีไข่ไปค่ะ ก็จะใส่น้ำมันไปประมาณเท่านี้นะคะ ใช้ตะหลิว2อันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะเทไข่ลงไปค่ะ จากนั้นก็คนไข่ค่ะ คนไข่นะคะ อันนี้ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ นี่ค่ะ เราก็คนไปนะคะ ทำให้ไข่เซ็ตตัวนะคะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวเราก็จะใช้ตะหลิว2อันค่ะช่วยกันนะคะ ในการจะตั้งให้ไข่ขึ้นเป็นรูปร่างนะคะ ให้ไข่ขึ้นเป็นรูปทรงคอนโดนะคะ สูงๆขึ้นมานะคะ ใช้ตะหลิว2อันบีบไข่ขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ ไข่ก็จะตั้งทรงขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะบีบไข่ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ไข่ตั้งเป็นทรงคอนโดค่ะ กลับด้านด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะ กลับด้านไปให้ไข่สุกให้ครบทุกด้านนะคะ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เมนูนี้ออสตินจะชอบมากเลยค่ะ อันนี้จะทำให้ลูกชายนะคะ เป็นรูปทรงคอนโดแล้วนะคะ เราใช้ตะหลิวบีบนะคะ บีบไข่ให้เป็นทรงสูง แล้วก็กลับด้านไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไข่เราสุกเหลืองนะคะ ตะหลิวที่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ควรเอาตะหลิวไปชิดกับกระทะนะคะ เพราะว่าเขาจะโดนความร้อนแล้วจะทำให้ตะหลิวเราเสียรูปทรงได้นะคะ เราก็จะยกตะหลิวขึ้นมานิดนึง เหมือนเป็นการรีดน้ำมันออกด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูนะคะว่าด้านในของไข่คอนโดเป็นยังไง นี่นะคะ เราก็จะผ่าครึ่งไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ ไข่คอนโด ไข่คอนโดร้อนๆนะคะ ข้างในเขาก็จะนุ่มๆ เหมือนกับเต้าหู้ไข่นะคะ เพื่อนๆค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำให้เด็กๆทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานดีค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไข่คอนโดนะคะ